ไหน
เข้าห้องน้ำข้ามปี
มาครับสตรีมเมอร์ฮะอีเหี้ย green screen กูเบี้ยวเลยมึงดูดิ
พี่โตทำอะไรนะ
สกินเบี้ยว
กูส่องดูหน้าบ้านกู
ไอ้ดราก้อนแดกไข่เจียวข้ามปีไอ้เหี้ยโอ้โห
ดูหนาวขนาดไหนต้องเอาผ้าห่มมาห่มเนี่ย
เอ้ยหมดเวลา
โอ้ยปีใหม่แล้วเย้
เพลงเลย
ตามตัว
ไม่มีใครเห็น
เลยมาหกปีเพลงเลยหกปี
อร่อยอยู่คนเดียวอ่ะ
อร่อยอยู่คนเดียว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้เห็นการฉลองปีใหม่ของแต่ละบุคคลมันมีคนวิดพื้น มีคนทอดไข่ มีคนยังนั่งโง่ๆไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคแล้วผมนะก็อยากจะขออวยพรให้กับคนดูของผมนะฮะในช่วงปีใหม่นี้ครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮ้ยก็มีแต่คำเดิมๆแต่ไม่รู้จะอวยพรอะไร
แซ่บแซ่บ
ร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีสุข
ร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีสุข
โอเคนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวก็หลังจากนี้ไปผมก็จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแปลกๆออกมาให้คนได้ดูกันนะ
ร้อยวัน
เออร้อยวันก็มาอยากได้ร้อยวันก็จัดให้
มาแล้วมาแล้วเขียนบทแล้วเขียนบทแล้ว
เดี๋ยวจัดร้อยวันให้เลยถ้าอยากได้แล้วก็จะมีคอนเทนต์ที่ไม่จำเจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆโผล่มาให้ได้ดูกันนะครับผมนะ
ปีนี้ขอให้ปีสุดท้ายนี้วันสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในวินาทีสุดท้ายนี้ก็โชคดีครับ
โอ้ยก๊อปพี่ผิงมาปะเนี่ยโอ้
ว่าใช่
ไปดวลเก่าไปดวลเก่าไปดวลเก่า
โอเคครับผมครับพวกเราชาวเบนเดสก็คงต้องขอบอกลาปี สองพันยี่สิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่ในปี สองพัน เออไม่สิไม่ไม่ต้องเจอกันใหม่มันเจอแล้วตอนนี้โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแจกแจกแจก
โอ้ยมันโดนไลท์บล็อกกูไอ้เหี้ย